ส้มกินแล้วเมื่อคืนนี่ อันสงสัยคันได้ดาวฮอด200ดวงไล่นี่ โอ้ my god.
พี่ลินว่าสิมาเอาอยู่มื้อนี้
ไม่ต้องมาเอา
อากาศครึ้มๆเลยพุ่นเหรอ โอ้ยอากาศก็บ่ดีเลย
น้ำแน่ที่รักส่งดาวให้เฮาน้ำแน่
ตั้งค่าแล้วบ่รับดาว ดาวลงหยังขึ้นก็ขึ้นบึบๆอยู่ของข่อยว้ายเพื่อจะบืนฮอดร้อยต่างมา
อยากผากเมื่อยแล้วล่ะเมื่อยคลิปเลี้ยวแล้วเมื่อยเฮ็ดงานก็เป็นแต่อยากหัว อยู่บ้านผัวก็ว่า โอ้ยพวกเธอเนาะ
มันซื้อบ่เป็นแหม
เธอเข้าไปดูในคู่มือ ก่อนเธอจะผ่านเลเวล 1เลเวล 2เลเวล 3คอนโดหนึ่ง
ฮะ
1,000
1,000แล้ว
1,100แล้ว
โอ้ยอันนี้แค่100ก็ดีใจแล้ว อร่อยไหมลูก
มาเล่นกับ
อ่ะน้ำเพชรบ้านเฮาก็น่าจะประมาณ6 โมงแลงเนาะ
<laughs> ไฟสิไหม้หม้อแล้วเฮ็ดกับข้าว <laughs> ฉันหน้าฉันแม่เลิกงานมาใหม่ๆเบิ่งคนไปเฮ็ดงานอยากเงินก็อยากไปเนาะสวัสดีจ้า
มีคนมา เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ
ตะกี้เฟซเก่าแฮ่งหลายตอนเฮ็ดขายของอยู่บ้านเพเฟซเก่าแฮ่งหลายแต่กี้เฟซเก่าจังสิได้นำเขาเจ้าเด้อ
อิ่มอิ่มแล้ว
อันหมู่อยู่บ้านเพอยู่ละอันอยู่บ้านเพที่รักฉันเพิ่นมากดไลค์ให้ดาวละ10 20สายจักสิโทรมาเฮ็ดอิหยัง
ปานเลย
บ่ฮู้จักเขาเจ้า โทรมาละกันหาลางเทื่อกดรับ อัน
ดำปื้อปื้อลงคลิปบาด
เดี๋ยวสิบ่ได้เงินกำลังเก็บเงินสิไปหาส่งดาวให้หมู่อยู่
บ่แม่นล้านวิวสิแตกบ่สิเฮ็ดอยู่จักมื้อขอบตาดำผัวสิ
<laughs> ไปไปมามา
ครับ
งดใช้6 วัน
โอ้ชูรสเบิดแหมชูรสอยู่บ้านเบิดเดี๋ยวสิบอกพี่ตั้ม
ยังไม่รู้เลยว่าทำผิดกฎอะไรถ่ายทอดสดกันนะเปิดใช้งานดาวสวัสดีจ้า
สเม็ดเสร็จทุกลายน่ะบอกมันอยู่ระยองเหรอ
ใช่
บ่เคยไป
อยู่บ้านเพ
บ่ค่อยได้ไปไส
อยากโดนเสร็จไหมล่ะ
มันหาซื้อยาก บางทีเขาขายอาหารสดอ่ะพวก
เพราะว่าเจ้าแม่อยากไปเก็บเห็ดจังไดมันก็ต้องออกเห็ด <laughs> อยากเข้าป่า
ไปไหนไปไหนกันหมดแล้วเนาะ บ่มีไผมานั่งมีเวลามานั่งเบิ่งเฮาดอก
เขาก็ทำงาน
มันบ่ได้แพง
ดวงละ 89พี่
มันบ่แพงมั้ง
89พี่ค่ะ
ถ้าข้อยเข้าไปเบิ่งมันคือบ่แพงนะล่ะ อู้ ไปเที่ยวเทสโก้ทีใดก็ลืมซื้อเนื้อมาทำซื้อแต่หมู
Mom.
ครับ
ตุลานี่แหละปกติมันสิออกหลายเก่า
เนี่ยเดือนนี้ละ กันยานี่
เดือน
เฮ็ดออก
กันยาตุลาเด้ปีที่แล้วเข้าไปกันยาไปไปอันกันยาตุลานี่แหละดวงละ 89พี่
มันบ่ได้แพง มันบ่แพงมั้ง
89พี่ค่ะ
ถ้าข้อยเข้าไปเบิ่งมันคือบ่แพงนะล่ะ เห็นบ่
เออ
ส้มมันยังบ่เป็น
อืม
ยังบ่เข้า
เป็นเอาใหญ่แล้วนะคลิปเรียวเนี่ยทำให้เธอเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอบอกใช่4-5 ทุ่มกับบอนอนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตื่นยังมาเช้าไปคอนโดหนึ่ง
ฮะ
1,000
1,000แล้ว
1,100ละ
โอ้ยอันนี้แค่100เขาก็ดีใจแล้วดำปื้อปื้อแล้วลงคลิปบาทนี่
เดี๋ยวสิบ่ได้เงินกำลังเก็บเงินสิไปหาส่งดาวไว้หมู่อยู่
บ่แม่นล้านวิวสิแตกบ่ สิเฮ็ดอยู่จักมื้อขอบตาดำผัวสิ
อืมอากาศเยอรมันหนาวบ่พี่ ดูแลสุขภาพไหมเด้ออุ้ยเห็นเขาว่าเห็ดออกหลายๆ please
แล่น
Oh, it's gone again.
แล่นหนีพุ่นล่ะมัน
<laughs> Come on. คอมเมนต์สร้างสรรค์
สร้างบ้านโลดเจ้า สร้างสรรค์บ่ได้แล้วสร้างบ้านเลย
อืม สงสัย
บ่มีสาระดอกช่วงนี้มีแต่กินก็เว้าเล่นไปเนี่ยล่ะ คันสิบอกความรู้กับหมู่ก็บอกบ่ได้เพราะว่าเจ้าของกำลังยุ่งเนาะ6 โมงแลง
เออเมืองไทย
พี่น้อง มื้อนี้ที่อันงดส้มตำได้บ่อย่าว่าได้ตอนแลงอยากกินส้มตำอีกกิน เพื่อสิมีโชคมีลาภ สวัสดีค่ะ ทางนั้นก็ไลฟ์สด
อืมอากาศเยอรมันหนาวบ่พี่ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อ อุ้ย เห็นเขาว่าเห็ดออกหลายๆ
เจ้าซื้อได้บ่
มาสิสอน
เออ มาสอน มาสอน ข้อยสิซื้อแจกเจ้าเนี่ย <laughs> เจ้าก็แจกข้อย ข้อยก็แจกเจ้า
หาเงินซื้อ Are you working today? Are you driving?
มีหมู่มาเยี่ยมบ้านจ้ะมื้อนี้ ก็เลยเฮ็ดลาบหมูให้เพิ่นกิน
บ่ พอเช้า
ก็กินละแหม่ กินให้เขาเจ้าเบิ่ง บักพริกหลอกกัดคำเป็นหน่วยโลด
โอ้ย กินเผ็ด อันคุณป้าอีหยังนั่นมาออกมาที่เฮาแชร์เล่านั่น เฮาก็เฮ็ดตามที่เล่าบอก
ป้าหมด
เออ เออ ป้าหมดนะ เฮาก็แชร์เฮ็ดตามที่เล่าบอกเลยบอก ดีดี เพิ่นกดไลค์กดแชร์
แค่น้ำกินก็แซ่บ
เฮ็ดแนวกินก็แซ่บ เพิ่นเฮ็ดลาบหมูสู่กินจ้า คอมเมนต์สร้างสรรค์
สร้างบ้านโลดเจ้า สร้างสรรค์บ่ได้แล้ว สร้างบ้านเลย
สงสัย เรามา
เจ้าลงหยังขึ้นก็ขึ้นบึบๆ อยู่ ของข่อยว่าเพื่อจะบืนฮอด 100 ต่างมา โอ้ย ซื้อเลขกับ
ดันให้แน่เด้อจ้า ดันให้แต่คนงามๆ หลายคนขี้หลายๆ ก็ดันให้แน่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำงานเก็บเงิน เดี๋ยวจะหาตังค์ซื้อดาวส่งให้พี่ๆ เขา สวัสดีค่ะพี่บี ขอบ
ทำเองก็แซ่บแล้วเนาะ เป็นไงภาคใต้ อยู่ภาคใต้ใช่ไหม ว่าง
ส่งดาวมาด้วยนะ
แล้วเมื่อใดพี่ไล่พี่ก็มาเชิญหนู หนูจะเข้าไปดูพี่
See you, darling. See you on Saturday, yeah? Oh, see you tomorrow.
อากาศครึ้มๆ เลยพุ่นเหรอ โอ้ อากาศก็บ่ดีเลย หาซื้อขากล้องก่อน หาซื้อขากล้อง เมื่อวานให้ลูกชายจับให้ ตำบักหุ่ง ให้ลูกชายจับให้เมื่อวาน
จ้ำปูนาพิงกี้ เป็นแซ่บนะ
กิน เพื่อจะมีโชค มีลาภ สวัสดีค่ะ ทางนั้นก็ไลฟ์สด
พี่แพนนี มาเที่ยวอังกฤษบ้างสิ
ไม่ใช่นะ
Drink and dancing. <laughs> Always dancing. Me is always love dancing.
บ่บ้านย่องดอกอันนี้
ลาบหมูจ้ะ แซ่บขนาด
ว่าจะได้เนาะ ผัวสิบ่พาไปหาหมอซะบ่ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอิ่มกินให้ก็จะเบิ่งเอา
ถอดอันนี้ก่อน
น้ำมันเผ็ดอะ
โอ้ย
กินแล้วกัน
เอา
นี่นะอย่าไปคอมเมนต์หลายจัก3-4คนก็ออกมาแล้ว
กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์
อยู่ในรถนะ
อ๋อ วันเสาร์มืออื่นมืออื่น
เมื่อนั้นไปแบรี่ เมื่อนั้นไปแบรี่
โอ้ตลาดเนี่ยฮาลักมือมาฮาลักมือกับโบมา
นั่นแหละ ผู้บ่าวบอก
ไปไหนแล้วไม่รู้ ไหนแล้วไม่รู้
อุ่นไข่กันนะ
เดี๋ยวอยู่สักหน่อยเดี๋ยวอยู่ขัดได้อัน200ดวงเทียนใส่ วันเสาร์ไปเที่ยวหยาดกัน มีดีเจ
อืม พี่แนมให้เบิ่ง อืมเห็นลูกโดดไปหลายลูกเลย
ใช้เอฟเฟกต์ต่อคนมา
อิ่มแล้ว
<laughs>